นี่ครับ เราจะไปปีนต้นไม้ โอ้ยล่ม อืมอืม เรากำลังหนีสัตว์ประหลาด ชื่อว่านายหมี ไอสัตว์สิตกต้นไม้บักเมียก มึงก็มาซอยกู เฮ้ยเป็นสัตว์ประหลาดดูสัตว์ ขีดบัลลา เฮ้ย นั่นมัน หล่น เราจะมาสอนปล้นบ้านครับ นี่เจ้าของบ้านพ่อเขาถามคุณหน่อยครับ มีคนเคยปล้นคุณไหม บ่ กูเนี่ยจะเป็นคนแรกที่ ของที่ขาดของกู อ้าวมันไล่กูแล้ว